إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขความสันติ พระเมตตาจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านพี่น้องผู้ติดตามรับชมรายการทุกท่านครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการอิสลามกับวิทยาศาสตร์ รายการอิสลามกับวิทยาศาสตร์นะครับมาพบกับท่านพี่น้องเป็นประจำทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์อย่างนี้นะครับเราได้นำเอาเรื่องราวการดำเนินชีวิตในรูปแบบในวิถีของอิสลามมาพูดคุยมาทำความเข้าใจกับท่านพี่น้องท่านพี่น้องครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราได้อยากจะหยิบยกมาพูดคุยกับท่านพี่น้องเพราะว่าปัญหาต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นในสังคมนะครับแล้วก็มันเกิดขึ้นมันก็เคยเกิดขึ้นจากตัวผมเหมือนกัน แม้กระทั่งว่าปัจจุบันเนี่ย มันก็มีลูกศิษย์ลูกหา ก็มีการมาพูดคุยมาทำความเข้าใจบางคนเนี่ยนะครับเราจะเห็นเลยว่าบางคนเนี่ยนะครับเป็นลูกศิษย์ลูกหาเอ่อมันมีความหลากหลายนะแต่ถ้าคนที่เป็นลูกศิษย์ที่ต่างศาสนิกมาพูดมาคุยมาถามในลักษณะแบบนี้ก็ยังไม่เท่าไหร่ นะครับจะมีความรู้สึกว่าไม่เท่าไหร่แต่ในกรณีที่ลูกศิษย์ลูกหาที่เอ่อเป็นมุสลิมนะครับแต่งเนื้อแต่งตัวคุม ฮิญาบอย่างดีอะไรอย่างดีอยู่ในสังคมของมุสลิมแต่ในบางครั้งนะครับคำพูดหรือคำถามต่างๆมาเนี่ยเอ่อมันทำให้เราได้รู้ถึงความรู้สึกที่มันอยู่ข้างใน ความรู้สึกที่มันติดอยู่ในหัวใจของเขา ในเพราะว่า ปัญหาต่างๆเนี่ยมันน่าจะเกิด มาจากสภาพแวดล้อม การสื่อสารต่างๆที่จะเกิดขึ้นที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือประเด็นที่ที่ได้พูดค้างกันไว้ว่าคำถามต่างๆเหล่านี้เราเกิดขึ้นมาเนี่ย เพื่ออะไร เราเกิดเราเกิดขึ้นมาเราได้เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์เนี่ยเพื่ออะไร นะครับเราเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์เนี่ยเพื่ออะไร คำตอบในสังคม บริบทต่างๆของลูกหลานของเราแม้กระทั่งตัวเราเนี่ยในบางครั้งเราต้องบอกว่าเราเนี่ยไม่ได้อยู่แค่ในสังคมที่มีแต่มุสลิมอย่างเดียวเราอยู่ในสังคมที่มีความหลากหลายในเรื่องของเอ่อความเชื่อในเรื่องของความศรัทธาเอ่อเราอยู่กันในเรื่องของความหลากหลายในเรื่องของการศึกษา จุดแรกจุดสำคัญ นะครับเราจะทำยังไงกันดีเพื่อที่จะให้ตัวเรา ลูกหลานของเรา ได้ยืนหยัด ได้มีความเข้าใจอย่างถ่องแท้สิ่งต่างๆเหล่านี้ เมื่อเขาเกิดความเข้าใจอย่างอย่างถ่องแท้มันก็จะเกิดความมั่นอกมั่นใจ ในเรื่องของการศรัทธา ในเรื่องของการที่เขาจะใช้ชีวิตอยู่ในวิถีของอิสลาม ในเรื่องของการที่เขาจะได้ยืนหยัดอยู่ในแนวทางที่มันถูกต้อง มันเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะว่าการเรียนรู้ของของมนุษย์เนี่ยท่านพี่น้องครับมันเกิดการเรียนรู้จาก สองสิ่งครับ มันเกิดการเรียนรู้จากสองสิ่งนั่นก็คือการเกิดการเรียนรู้จากธรรมชาติ ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใส่เข้ามาในตัว หรือที่เรียกว่าการเรียนรู้จากสัญชาตญาณ อันนี้ถือว่าเป็นบริบทที่มันเกิดขึ้นกับทุกๆคน การเรียนรู้เพื่อที่จะเอาชีวิตรอดการเรียนรู้เพื่อที่จะตอบสนองความต้องการภายใน กับประการที่สองคือการเรียนรู้จากสังคม การเรียนรู้จากสังคมต่างๆที่ที่มันเป็นบริบทรอบข้างของเขาเนี่ยคนนู้นทำอย่างนี้คนนี้ทำอย่างนั้นเก็บเกี่ยวประสบการณ์เห็นคำตอบเห็นผลเห็นการกระทำซึ่งในบางครั้งเนี่ยไม่ได้ดูบริบทในภาพรวมก็เลยดูแล้วเข้าใจว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาเป็นอย่างนี้เพราะยังไงอะไรยังไงเกิดเรียกเกิดความเข้าใจผิดไปได้เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราได้เกิดคำถามกันเนี่ยกลับมาที่ตัวเราก่อนในลักษณะตรงเนี้ยที่ผมบอกกลับมาที่ตัวเราเนี่ยเพราะพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสเอาไว้ว่ากูอัมฟุสกุมจงปกป้องตัวของพวกท่าน อะไรก็แล้วแต่ท่านพี่น้องครับ เราต้องเริ่ม จากตัวของเราก่อน เราต้องเริ่มจากตัวของเราก่อน ว่า ตัวของเราเนี่ยเป็นอย่างไรมีความเข้าใจถูกต้องไหมถ้าเรามีความเข้าใจไม่ถูกต้องแล้วเราจะไปเรียกว่า อบรมเลี้ยงดู ลูกหลานของเรา ไปเป็นแบบอย่างให้กับลูกหลานของเราเนี่ย ได้ดีได้ถูกต้องขนาดไหน นั่นคือสิ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมจึงได้พูดกับท่านพี่น้องบอกกับท่านพี่น้องว่าทุกทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องเริ่มต้นที่ตัวเรา ให้เกิดความเข้าใจตรงนี้ก่อนว่าเราลองถามตัวเราซิว่าเราเกิดขึ้นมา เราได้เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ ในหน้าโลกตรงเนี้ยที่เรากำลังดำเนินชีวิตอยู่เนี่ยเราเกิดขึ้นมาเพื่ออะไร แล้วเราก็ดูว่า คนนู้นคนนี้เนี่ยเขาตอบกันว่ายังไง เอ้าคำตอบต่างๆเมื่อมนุษย์เนี่ยถูกถาม ผมเคยถามครับเคยถามกับบรรดาลูกศิษย์หรือแม้กระทั่งลูกศิษย์ก็เคยมาถามผม ว่าการที่เราได้เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์เนี่ยเราเกิดขึ้นมาเพื่ออะไร มันสรุปง่ายๆได้สักสามหัวข้อใหญ่ๆนะท่านพี่น้องคือพูดง่ายๆว่าเราเกิดขึ้นมาเพื่ออะไรเนี่ย ถ้าในแง่มุมในแง่มุมความ ความที่เราเรียกว่ามันเป็นธรรมชาติหรือมันเป็นในหลักการที่คนคิดกันโดยไม่ได้มีหลักการความศรัทธาหรือความเชื่อมั่นอยู่ในหัวใจเนี่ย ที่มองว่าเอ้ยการที่เกิดขึ้นมาของมนุษย์เนี่ยเกิดขึ้นมาจากความบังเอิญเกิดขึ้นมาจากการเรียกว่า เอ่อ การเปลี่ยนแปลง การกลายพันธุ์ต่างๆเนี่ยที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย การปรับเนื้อปรับตัวให้กับสังคมเข้ากับสิ่งแวดล้อมเนี่ยที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย ก็มองว่าการเกิดขึ้นมาของสิ่งมีชีวิตแม้กระทั่งมนุษย์มนุษย์ก็คือสิ่งมีชีวิตเนี่ยเกิดขึ้นมาเพื่อ <coughs> การเอาชีวิตรอด นะเกิดขึ้นมาก็เพื่อเป็นการเอาชีวิตรอด เกิดขึ้นมาเป็นเรื่องของการเอาชีวิตรอดแล้วก็การสืบเผ่าพันธุ์ อันนี้ตอบในแง่มุมของทางวิทยาศาสตร์ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆแล้วเนี่ยเราเกิดขึ้นมาแล้วเรามีหน้าที่หลักทางธรรมชาติก็คือการเอาชีวิตให้อยู่รอด ท่านพี่น้องก็ลองสังเกตดูสิว่าในเคส ของเด็กๆ ที่เกิดขึ้นมา ออกพ้นจากครรภ์ของมารดา การเอาชีวิตรอดของเขาเราไม่จะไปพูดถึงว่าการระบบหายใจนะเพราะว่าออกมาแล้ว การหายใจของเขาเพื่อที่จะเอาอากาศเข้าไป ทำงานในร่างกายเข้าไปในปอดให้มันเกิดกระบวนการเปลี่ยนแปลงภายในร่างกายเกิดจากการร้องเกิดจากนั้นแล้วก็เริ่มต้นหายใจ อันนี้มันเป็นภาพที่ยังไม่ชัดแต่ในกรณีที่เด็กเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วการเอาชีวิตรอดเด็กจะเรียนรู้จากกระบวนการเมื่อเขาหิว เขาหิวเขาต้องการหาอาหารกิน เขาต้องการตอบอ่าเขาเรียกตอบสนอง ร่างกายของเขาที่เขาหิวเนี่ย มันจะได้อิ่มหนำสำราญ เด็กก็จะ ส่งเสียงร้องออกมา เพื่อที่จะให้คนที่ดูแล เพื่อให้คนที่ดูแลเนี่ยรู้ว่านี่คืออาการของเด็กที่หิวแล้วเราก็เอานมเนี่ยไปป้อนให้กับลูกหลานของเราได้กิน นี่เขาเรียกว่าการร้องไห้ตรงนี้นักจิตวิทยานักวิทยาศาสตร์เขาก็บอกว่าเป็นกระบวนการการเรียนรู้ของธรรมชาติ ในช่วงแรกๆเด็กเด็กอาจจะดิ้น หรือว่าแกว่งขาแกว่งไปมาเมื่อหิว จะเขาก็จะแสดงพฤติกรรมจนกระทั่งเขาเปล่งเสียงร้องออกมา เป็นการแจ้งให้ทราบแจ้งให้คุณพ่อให้คุณแม่ที่เลี้ยงดูให้พี่เลี้ยงที่เลี้ยงดูเขา ดูแลเขาเนี่ยให้เอาอาหารหรือคุณแม่ยกออกมาให้กินนมจากเต้า เป็นกระบวนการการเรียนรู้เมื่อเอานมใส่ปาก เด็กก็จะดูด เรียกว่าเนี่ย เป็นกระบวนการการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ หรืออีกภาษาหนึ่งที่เรียกเป็นภาษาที่เป็นทางการนิดก็คือเป็น พฤติกรรม ที่เกิดขึ้นจากสัญชาตญาณของมนุษย์ในการที่จะเอาตัวรอด ในทางกลับกันถ้าท่านไม่ท่านไม่ดูที่มนุษย์ท่านไปดูที่สัตว์เลี้ยง <coughs> แพะแกะ วัวควายที่เราเลี้ยงเอาไว้อยู่ในคอกอยู่ในฟาร์ม ถึงเวลาที่แม่มันท้องมันตั้งครรภ์มันก็ออกลูกออกมา มันออกลูกออกมา เมื่อมันออกลูกออกมาลูกของมันเนี่ย จะอยู่เวลาสักแป๊บหนึ่งจนกระทั่งแม่มันเลียรกเลียอะไรที่ ตัวของมันแห้ง วัวแพะแกะมันจะพยายามขึ้นขั้นแรกก่อน ยันยืนขึ้นให้ได้ ยืนขึ้นให้ได้ เวลามันยืนขึ้นให้ได้มันก็จะ เดินไป เข้าไปที่ตัวแม่ของมันแล้วก็พยายามเอาหน้าซุกนู่นซุกนี่ เพื่อที่จะเอาปากดูต้องการที่จะกินนมของแม่มันมันก็สุดท้ายมันก็กินนมของมันได้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพฤติกรรมที่เรียกว่าเป็นกระบวนการการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ หรือที่เรียกสัญชาตญาณ สิ่งมีชีวิตทุกอย่างครับท่านพี่น้องครับมีหมด มนุษย์ก็มี สิงสาราสัตว์ก็มี เพราะฉะนั้น เรื่องของการเอาตัวรอดมันจึงเป็น สิ่งหนึ่งที่เขาเรียกติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด แล้ว นั่นเป็นสิ่งที่เรียกว่าการเรียนรู้เพื่อการเอาชีวิตรอดแล้วก็การสืบเผ่าพันธุ์ นี่จึงบอกว่ามนุษย์อย่างพวกเราเกิดขึ้นมาเพื่อการเอาชีวิตรอดเพื่อการสืบเผ่าพันธุ์ แต่ในความเป็นจริงแล้วมนุษย์มีพัฒนาการ มนุษย์มีพัฒนาการออกไปอีกชั้นหนึ่ง นั่นก็คือการเรียนรู้ที่จะ ประคับประคองสังคม เอ่อเขาเรียกว่าพัฒนาสังคมจรรโลงสังคมให้มันเป็นไปในทิศทางที่เหมาะสมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละการใช้ชีวิตอยู่ของมนุษย์มนุษย์อย่างพวกเราถูกสร้างขึ้นมาศัพท์ทางวิชาการเขาเรียกว่าเป็นสัตว์สังคม มีการอยู่ร่วมกันมีการปฏิสัมพันธ์กันอะไรกันเพราะฉะนั้นลูกหลานของเราจึงมีการเรียนรู้ จากสังคมอื่นๆอ่ะอย่างในกรณีถ้ามาในทางศาสนา มนุษย์เกิดขึ้นมา เพื่อมาชดใช้กรรม ของชาติที่แล้ว อันนี้เป็นความเชื่อความเชื่อหนึ่งของศาสนาพุทธครับ แต่อย่างพวกเราเราจะเชื่อว่าอย่างไง เราเกิดขึ้นมาเพื่ออะไร นะครับเดี๋ยวเรามาเรียนย้ำกันต่อไปในตอนต่อไปแล้วก็จะพูดให้ชัดว่าอย่างไงแล้วเราประมวลดูว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตและโดยเฉพาะอย่างยิ่งมนุษย์อย่างพวกเราถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกสร้างมาแล้วมีในลักษณะอย่างนี้จริงหรือไม่ประการใด สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับขอดุอาจากเอวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ประทานบารอกัตริสกีและคุณงามความดีทุกประการขอพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเราทุกคนได้เป็นผู้ที่ประสบผลสำเร็จทั้งโลกดุนยาและอาคิเราะห์สำหรับวันนี้ครับผมศุภกิจ บุญเพชรลาไปก่อนวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم.